สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง RainbowieDesing นะคะ ก็สวัสดีสายกราฟิกทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวจะพามาทำออกแบบ Packaging นะคะ ก็จะเป็นฉลากติด ตัวหลอดสินค้านะคะ ซึ่ง product ของเราเนี้ยลูกค้าก็ request มาเลยนะคะ ว่าขอเป็นสีสีแดง สีขาวนะคะ เป็นสินค้าเกี่ยวกับ ลดความอ้วนอ่าเขาจะมีแบบพวกพริกอะไรงี้มาประกอบไปด้วยนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยเดี๋ยวก็ไปเร็วๆเลยเนาะ มันก็จะมามาแชร์เทคนิคการทำงานนะคะ คือถ้าเกิดคุณทำงานส่งปริ้นเนี่ยนะคะเราจะต้องทำใน เอ ไอ นะคะ อันดับแรกเลยเดี๋ยวโบจะสร้างเส้นไกด์ก่อนนะคะ งานตัวนี้เนี่ย จะขนาดเซนติเมตร เก้าจุดสาม นะคะ เก้าจุดสาม คูณ เก้าจุดสอง อ่ะเดี๋ยวขอ กด Ctrl R นะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดไม้บรรทัดแล้วเราก็จะทำหน่วยเป็นเซนติเมตร ถ้าเกิดเป็นงานพิมพ์เนี่ยโบจะถนัดเป็นตัวเซนติเมตรนะคะสำหรับหน่วยของเขาเนี่ย แล้วทีนี้นะคะให้คุณเลือกตัว rectangle นะคะ เดี๋ยวเราจะสร้างไกด์ อ่า ทีนี้เนี่ยพอเราคลิกที่ Canvas เนี่ยเราก็จะได้ pop up ที่ให้เรากรอกเข้าไปนะคะ เดี๋ยวโบจะกรอกความกว้างของเขาเนี่ย เก้าจุด สอง ความสูง เก้าจุดสาม โอเค อ่า ทีนี้เดี๋ยวเอาปรับให้เขาอยู่ตำแหน่งตรงกลางนะคะ เพราะว่าเราจะได้แบบว่าทำงานง่ายๆ แล้วก็เดี๋ยวจะกด Ctrl X อุ๊บ Shift X นะคะ กด Shift X เพื่อที่เราจะสวิตช์ จาก Fill ก็คือสี background เราจะไม่เอาเราจะเอาแค่ stroke นะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะทำการคลิกขวา แล้วให้เราทำอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอ copy ตัวนี้ไว้ก่อน อ่า copy นี้ไว้นอกอ่า โอ๊ย copy ตัวนี้ไว้ก่อนนะ จะได้ไม่ต้องแบบว่า อ่า เขาเรียกว่าทำไว้อะโบจะชอบ copy ไว้ก่อนนะคะ ก่อนที่โบจะคลิกขวาแล้วโบก็จะ make guide นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้ไกด์ ส่วนใหญ่แล้วนะโบก็จะชอบพิมพ์ข้อความนะคะ ก็คือพิมพ์ข้อความไว้ก่อนเลย อ่า อ่า พิมพ์ข้อความไว้นะคะ เตรียมภาพเตรียมอะไรไว้นะคะ อันนี้ภาพตัวแคปซูลในตัวนี้เนี่ยโบก็ได้มาจาก ได้มาจากเอ่อตัว เว็บนี้เลยนะ พี เอ็น จี พี เอ็น จี ทรี นะ ก็ไป search แบบวิตามินอะไรอย่างงี้นะ มันก็จะมีมาให้เยอะเลยนะ วิตามินเป็นลายน่ารัก ลายการ์ตูนน่ารักนะ หรือ ตัวนี้เขาให้ดาวน์โหลดฟรีด้วยนะ <laughs> คุณก็ไปลองดาวน์โหลดมาได้นะคะ ถ้าเกิดคุณอยากได้แบบแบบนี้เป๊ะๆ อันนี้ก็จะเหมือนแบบเป็นสอนไอเดียในการทำงานนะเนาะ แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวเราจะเริ่มสร้างละ อืม เดี๋ยวโบจะสร้าง background นะคะ อ่า แล้วก็กะกะเอานะ แล้วก็จะดูดสีแดงนะคะ ใช้สีแดงตัวนี้ อ่า แล้วก็เดี๋ยวจะเอาตัว เทคเนี่ยนะคะ อันนี้คือมันจะเป็นกดชิปด้วยนะคะ มันจะได้เป็น เก้าสิบ องศาเป๊ะๆ มันจะเป็นแบบว่าแคปซูลเนาะ มันจะเป็นแบบ เอ่อ แท่งกลมๆ มันก็จะเป็นแนวยาวนะคะ ดังนั้นเราก็จะวางเทคประมาณนี้ อ่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ใช้เมาส์เลย เพราะว่า เอ่อ โบเดินทางตลอดแล้ว ทีนี้ก็คือตอนที่เราจัดเก็บนะคะ เมาส์ หมายถึงเมาส์ปากกาเนี่ย ไอตัวแท่นเนี่ย มันโดนขูดนะคะ มันขูด แล้วทีนี้มันชอบ มัน มันชอบ error อะ เขาเรียกว่าอะไร มันแบบ มันค้างอะ ก็เลยใช้เมาส์นะคะ ช่วงนี้ เซ็งมาก ดังนั้นใครที่มีเมาส์ปากกา เวลาคุณจะเดินทางอะไรอย่างนี้ ก็อาจจะต้องระวังนิดนึง นี่เราก็จะใช้สีแดง ถ้าเกิดใช้โทนสีไม่เยอะเนี่ย คิดว่ามันน่าจะประหยัดในเรื่องของการ เอ่อ ต้นทุนการพิมพ์ด้วยหรือเปล่านะ แคปซูล สิบแคปซูล เราก็วางตำแหน่ง คือไม่ใช่ว่าอยู่ดีเราได้เลยนะ คือที่จริงคุณต้องไปแบบว่า research เออ รูปแบบไหนมันจัดวางสวย layout แบบไหนจัดวางสวย ถ้าเกิดให้สอน เขาเรียกว่าอะไร ถ้าอัดทุกอย่างเนี่ย ทั้งวันก็ไม่เสร็จ <laughs> อืม นี่ก็โบก็ได้มีการแบบว่า วางแผนอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า แล้วก็มาอันนี้ก็จะ อ่า เดี๋ยวใส่เส้นขอบ ก็ใช้ rectangle นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมกด Shift X อ่า ซูมนิดนึง มันอาจจะหนาไปเนาะ อ่า แล้วก็กลับมาที่เครื่องมือตัวนี้ แล้วคุณก็ดึง ปึ้งนะ คุมเขาแล้วก็ให้เขาอยู่ตรงกลาง โบจะยังไม่ เขาเรียกว่าอะไรตอนนี้เทคมันยังแก้ไขได้เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะส่งให้กับโรงพิมพ์เราจะต้องทำการ มาที่ type นะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่า create outline นะ ก็คือคุณสามารถกด Ctrl A แล้วก็ create outline ทีเดียวเลยนะคะ แต่ต้อง copy ไว้อีก canvas หนึ่งด้วยนะ เผื่อลูกค้ามีการปรับแก้ text อะไรเงี้ย สำรองไว้นะคะ ถ้าเกิดคุณ create outline เนี่ย คุณจะไม่สามารถที่จะแก้ไข text มันก็จะกลายเป็นเหมือน subject subject หนึ่งนะคะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวเทคนิคที่เราจะเอานางแบบคนนี้เข้ามานะคะ เป็นเหมือนไอคอนเล็กๆ ลูกค้าอยากให้มีแบบว่า ผู้หญิงด้วยนะคะ อะไรอย่างนี้ ตัวผู้หญิงนี้อ่ะเดี๋ยวจะบอกเทคนิคนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะต้องหารูปภาพนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นคุณให้คุณหารูปภาพมาหนึ่งภาพ เชฟที่เราต้องการนะคะ แล้วคุณก็ทำการไดคัต อันนี้ก็ ดาวน์โหลดมาจาก Freepik อ่า พอทำการได้ selection แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะ เราสามารถที่จะ อ่า เขาเรียกว่า เดี๋ยว อืม มันทำได้หลายอย่าง อ่ะ มา solid ก็ได้ง่ายดี อ่า ได้ solid ปุ๊บแบบนี้ เห็นไหม คุณก็จะได้สีดำมาแบบนี้ละ ให้เลือกสีดำสนิทเลยนะ แล้วเราก็จะดึงเขามาที่ เอ ไอ นะจ๊ะ โอเค พอมาที่ เอ ไอ ปุ๊บ เดี๋ยว ดึงเขาลงมาก่อน แล้วให้ทำการ เนี่ยค่ะ image track แล้วก็ expand แล้วก็ ungroup ง่ายไหมเอ่ย คือคุณสามารถที่จะ ปรับส่วนทรงเขาเลยทีนี้ อยากให้มันมีเอวมากขึ้น โค้งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้โบจะใช้ตัวนี้เนาะ smooth tool นะคะ โค้งอีก อ่า มีตูดนิดนึง แล้วก็ต้องเป็นสีแดง โอเค นี่แหละค่ะเทคนิคนะ อืม ตรงนี้ก็มีคำว่าวิตามิน วิตามิน วิตามิน อืม แคปซูลอะไรเงี้ย แคปซูล ใช้ฟอนต์พร้อม โอ้ย ฟอนต์พร้อมคุณก็ไปดาวน์โหลดได้ใน Google Font เนาะ มีเยอะแยะเลยโอเค เอาเข้าก่อนเนาะ แล้วก็ตัวตรงแคปซูลเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นเชฟสี่เหลี่ยมแบบนี้ ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาที่ตัวไอคอนสีขาวนะคะ โบก็จะคลิกแค่ตรงนี้ กับตรงนี้ กดชิปด้วย คือเราจะทำแบบมันให้เป็นอารมณ์ใบไม้นะคะ เพราะว่า เออ มันจะได้สื่อแบบว่าสินค้าเนี่ยมันแบบธรรมชาตินะ มันเกี่ยวกับธรรมชาตินะ แล้วทีนี้เนี่ยโบก็จะใช้ตัว Pen Tool นะคะ ในการตัด เราจะสร้างเชฟมาแบบนี้ก่อน อ่า ตรงเนี้ยอาจจะต้องเป็น เขาเรียกว่าไม่ต้องใส่อะไรเลย ไม่ต้องใส่สี ไม่ต้องใส่สโตรกนะคะ แล้วเราก็เลือกสอง layer นี้ เอ้ย เลือกสอง shape นี้ สองวัตถุนี้ ก็คือตัว เอ่อ ที่เราเพิ่งสร้างนะ ก็คือตัวสีแดงแล้วก็ตัวไอ้ตัวเนี้ย แล้วเรามาที่ตัว ที่นี้เลย Divide อ่า แล้วหลังจากนั้นเราก็ ungroup ก่อน แล้วทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้สี gradient นะคะ ดึงเขามาโอเค กดที่ตัว G ตัว G นี่ก็คือเป็นการแบบว่า เอ่อ เราจะไล่โทนสีแบบไหนนะคะ ซึ่งตอนนี้เครื่องก็อาจจะค้างไปแล้ว อ่ะ มา แล้วก็อีกตัวหนึ่ง กดตัว I ดูสีตัวฝั่งนี้นะคะ แล้วก็กดที่ตัว G แล้วเราก็ไล่ให้เขาแบบว่ามีความประมาณนี้นะ อยากให้สีแดงมันมากกว่า มันจะได้มีความเข้ม โอเค หลังจากนั้นเดี๋ยวก็จะกรุ๊ปเขา แล้วก็ส่งเขาไปด้านล่างนะ กด Ctrl Shift บอยไม้ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็ต้องเป็นสีขาว ไม่งั้นมันก็จะมืดมองไม่เห็นนะคะ ประมาณนี้ คุมเขาเลย เอ้ย กด อ่า กรุ๊ปเขาเลยแล้วก็ได้ แล้วก็นี่วางให้เขาอยู่ตรงกลาง อันนี้ก็เหมือนกัน มัน มัน มันอันนี้เนาะ มันแบบว่า มันยังไม่ final ก็คือ พวกเทคอะไรเงี้ย มันยังแบบปรับให้อยู่ตรงกลางค่อนข้างยากนะคะ ดังนั้นเราอาจที่จะใช้ตัวนี้ แต่เวลาส่ง final เนี่ย เราก็จะต้องมาแบบต้องเป๊ะๆเลยอะ เพราะถ้าเกิดว่าคุณ expand หรือว่า create outline เนี่ย มันก็จะง่ายในการจัดตำแหน่งให้เขาอยู่ตรงกลางเป๊ะๆเลยอะไรเงี้ยนะคะ อืม โอเค ก็ถือว่าโอเคอยู่ ตัวนี้อาจจะ อืม ใช้ ใช้สีแดงนะก็ตัวนี้ก็เหมือนกัน สีแดง เอ้า อืม โอเค หลังจากนั้น เดี๋ยวเราจะ คือมันเป็นเหมือนอารมณ์แบบว่า วิตามินแคปซูล ที่ อารมณ์แบบว่ามีน้ำอะไรเงี้ย เออ ไอตัวฟองอากาศตรงนี้นะคะ อันนี้โบสร้างใน Photoshop ก่อนที่เราจะเอาเข้ามานะ คือคุณสามารถที่จะไป search อ่ะ สมมุติเรา search ใน เอิ่ม พิมพ์ว่า เอ่อ bubble bubble เนี่ย bubble brush Photoshop เนี่ยมันก็จะมีเยอะมากนะคะ ให้คุณทำการดาวน์โหลด เออ ทำการดาวน์โหลด เนี่ย โบน่าจะดาวน์โหลดตัวนี้นะ แล้วก็ Export เป็น พี เอ็น จี แล้วก็โบก็เอาเข้าไปใน เอ ไอ นะคะ ง่ายๆเลย อ๋อ น้ำเมื่อกี้หายไปไหนอีก กด Ctrl U เอ้ย Ctrl Y อืม โอเค แล้วก็น้ำตัวนี้ก็คือจะแบบว่าให้มันดูกระจายนะคะ ส่งมาไว้ข้าง อืม นี่เห็นไหม มันใหญ่ไปแล้วก็ อุ๊ย มันใหญ่ไปแล้วก็ปรับให้เล็กลง อ้าว สวยงาม แต่ทีนี้เนี่ย เอ่อ ตัวฟอนต์พวกนี้ต้องอยู่ข้างบนสุด หรือเราจะ crop crop ตัว water ตัวนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราทำเสร็จก่อนเนาะ อ่า เดี๋ยวนี้ มันอาจจะใหญ่ไปหรือเปล่า ปุ๊บ ต้องกดชิปด้วยเวลาย่อ อ่า แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวจะ copy ตัวนี้นะ copy shape ตัวนี้ไว้ก่อน เอ่อ เพราะว่าเดี๋ยวจะส่งเขามาไว้ด้านบน ปึ้ง แล้วก็จะเปลี่ยนสีสีเขียว คือโบจะทำการ clipping mask นะ เอา เออ แบบเก่าหายเลยมองไม่เห็น นี่ เอาเขากลับมา อ่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ในนะคะ ตัด ง่ายๆแบบนี้เลย แล้วโบก็จะใช้เทคนิคเดียวกันเลยดูสีตัวนี้ อ่า แล้วเดี๋ยวเราจะปรับแต่ละตัว อ่า ต้องเอา อ่า โฟกัสขึ้นไว้ด้านบนนะคะ เอ่อ เดี๋ยวจะทำการล็อกเขาล็อกไอตัว มัน มัน มันกด Ctrl สอง เพราะว่ามันรบกวน เอ่อ กดตัว G อืม แล้วก็ตัวนี้ กดตัว G ไล่โทนสี อ่า อันนี้ไม่ ไม่ work ไล่ใหม่ แฮ่ นะ ก็เดี๋ยวส่งงานลูกค้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอ feedback นะ เผื่อลูกค้าอาจจะเพิ่มอะไรตรงนี้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าโบเชื่อว่าเทคนิคนี้เนี่ยมีประโยชน์กับ สายกราฟิกทุกๆคนนะคะ คนไหนมือใหม่อะไรเงี้ยอาจจะยังไม่รู้เทคนิคนี้ก็ได้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นการที่เอาภาพตัวนางแบบที่เป็นภาพจริงๆเนี่ย เอามาทำเป็นไอคอนนะคะ หรือเอามาทำเป็น shape แบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นงาน packaging เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะใช้ไอคอนแบบนี้แหละนะคะ ก็คือจะเป็นแบบอะไรที่ simple ง่ายๆ โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคิดว่า เอ้ย คลิปแนวนี้นะคะ มีประโยชน์นะคะ ก็คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือว่าติดขัดตรงไหน มีคำถามอะไรก็ ส่งกันเข้ามาได้ คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ แล้วก็ เพื่อเป็นกำลังใจให้โบทำคลิปนะคะ กดไลค์ กดติดตามนะคะ ให้โบด้วยนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็ใส่เสื้อกันหนาวอยู่ เพราะตอนนี้โบก็เดินทาง อ่า ก็ คือช่วงนี้ คือโบจะไม่ได้อยู่แบบเป็นหลักเป็นแหล่งเนาะ โบก็ตอนนี้โบก็อยู่ที่ประเทศเดนมาร์กนะคะ ก็เลยแบบว่าไม่ได้อัพคลิปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเวลาเราเดินทางอะไรเงี้ย มันก็ไหนจะเรื่องงานส่งลูกค้า ไหนจะ เอ่อ ไปเจอคนนู้นคนนี้แบบว่าครอบครัวอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็เลยไม่ได้มีเวลาทำคลิป <laughs> นะคะ ก็เลยแบบว่า เอ่อ ห่างหายไปบ้างนะคะ ไม่ได้มีเวลาแบบมาต้องมาคิด เพราะว่าเวลาเราทำคลิปอะไรเงี้ย มันก็ใช้เวลาอยู่นะ นับถือคนที่เขาแบบว่าทำคลิป เยอะๆ แล้วก็แบบว่าทำดีๆอะไรเงี้ย เขาใส่ใจแน่นอน แล้วเขาก็ทำแบบเออทุ่มเทจริงๆนะคะ ในการทำคลิปก็ฝากเป็นกำลังใจให้โบทำคลิปเรื่อยๆนะคะ ก็ฝันให้ไกลไปให้ถึงนะคะ ก็เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ อยากที่จะแบบว่า เอ้ย ทำงานที่บ้านนะคะ หรือว่าสร้างรายได้จากอาชีพกราฟิกนะคะ มันก็เป็นเหมือนความฝันเลยนะ ที่โบได้แบบเออสร้างรายได้ แล้วก็แบบว่าอยู่ที่บ้านหรือว่าอยู่ที่ไหนก็ได้ เราก็สร้างรายได้ได้นะคะ ก็วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ